โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ test กลไกจ่ายแก้วอัตโนมัตินะครับ ตัวแก้วตัวกลไกจะอยู่ตรงนี้นะครับ แก้วจะถูกวางลงไปในกระบอกตัวนี้ใช้ servo ในการทำงานหนึ่งตัวนะครับ เป็นแกนชักเข้าชักออกระหว่างขอบแก้วนะครับผม นี่โอเคลอง test การทำงานนี้ผมต่อแบบให้มันหมุนไปหมุนกลับนะ อันนี้ต้องไปโค้ดเองนะครับอ่าหมุนไปประมาณ วิ่งให้มันวิ่งไปศูนย์ถึงร้อยครับ แล้วเราค่อยๆจูนเอาว่าแค่ไหนมันพอนะครับปึ๊บนี่ ชักไปชักกลับเป็นการปล่อยแก้วหนึ่งใบนะครับปึ๊บนี่ นี่ นี่ ออกทุกใบออกทุกใบแน่นอน ถ้าเราอยู่นิ่งๆ แก้วมันก็จะไม่ออกนะครับ มันก็จะล็อกคออ่าอยู่ในคอแก้วไว้นะครับ นี่สั่ง servo หมุนไปหมุนกลับหนึ่งรอบ แต่ตอนหมุนไปหมุนกลับเนี่ยต้องไปจูนเอาว่ามันต้องโค้ดที่เท่าไหร่นะครับ นี่ ก็จะจ่ายแบบนี้จนหมดนะครับ อาจจะมีสุญญากาศบ้างนะครับ มันจะไม่ไหลเลยทันทีนะครับ นี่ ใช้ servo ในการทำงานหนึ่งตัวชักไปชักกลับเป็นเฟืองนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ